ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลนะครับอีกหนึ่งคลิปคลิปนี้ก็ช่างบอลก็จะมารีวิวเขียนคลิปสั้นๆนะครับเนาะเป็นงานช่วงงานของอ่า ทาง ภาคใต้นะครับเนาะนราธิวาสนะครับเนาะรอรับเลยเด้อครับเด้อ นี่อันนี้สามชุดครับพอดีอ่าเนื่องจากผมย้ายภารกิจหน้างานมาเนาะครับเนาะก็นี่ครับ ก็พวกรถแมคโครเนาะครับเนาะ ผมก็เลยบ่ได้ส่งของให้เด้อครับเด้อ ก็ ส่งงานก็ล่าช้าหน่อยนะครับพี่เด้อนี่ก็จะรีบทำส่งให้ครับผมนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีสามชุดครับก็แล้วก็ ชุดนี้ก็พันหลักไปแล้วครับก็รอส่งครับผม
เอาอย่าง
เดี๋ยวส่งของให้มื้อนี้แล้วครับมื้อนี้วันที่สามสิบเนาะครับเนาะเราจะฝากหัวหน้าไปส่งให้ครับผมตามชุดคือเก่าแล้วครับ ครับ เป็นสีใบไม้แห้งครับผม สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ดสอง
หัวหน้า
แปด เจ็ด สอง นะครับเนาะช่างบอลเมืองอุดรนะครับ
คือน้ำมันพืชไม้น้ำจะกวดเนี่ย
นี่ครับ
น้ำแข็งมาไหม
<coughs> ก็อันนี้ก็จะเป็น
ครับครับครับ
เอ็นซี เอ็น เบอร์ร้อยยี่สิบกับ
กั้นมองกั้นมองไหนก็กั้นเสริมอีกเลย
สีนี่เนาะครับเนาะ ผมก็
กั้นเสริม
จะเฮ็ดงานคืนแขนส่งให้เนาะครับเนาะก็มีเสียงรบกวนข้างๆในเด้อครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับขอบคุณครับ
โอ้มองดียังไงมันสูง
นี่ครับสวัสดีครับ